อารยธรรมบลูเอเวียนหรืออารยธรรมนกสีน้ำเงิน สวัสดี ฉันเป็นตัวแทนของอารยธรรมนกสีฟ้า ฉันมาด้วยสันติเพื่อแนะนำตัวและเผ่าพันธุ์ของฉัน ฉันชื่อเทียเอีย พวกเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่รักสันติ และเชื่อในคำกล่าวของผู้สร้างระดับสูงสุด ที่บอกว่าเราทุกคนเป็นหนึ่งเดียว พวกเราเป็นมนุษย์ที่มีขนสีฟ้าครามปกคลุมร่างกาย เราอยู่ในมิติที่ เจ็ด และมิติที่สูงกว่า อาจารย์ของเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีมิติหลายมิติอยู่ในมิติที่ สิบสอง พวกเราผอมเพรียวและสูง แปด ฟุต การสื่อสารที่เราชอบที่สุดคือการสื่อสารทางจิต นอกจากนี้เรายังพัฒนาภาษาของเราเองด้วย และเราสามารถสื่อสารด้วยภาษามือโดยใช้มือข้างเดียว เรามาเยือนโลกเมื่อ สองพัน ล้านปีก่อน เราชอบเดินทางไปเรื่อยๆ ไม่ชอบอยู่กับที่นานๆ อารยธรรมของฉันวิวัฒนาการมาจากนกตัวเล็กๆ และก้าวหน้าขึ้นทั้งในด้านจิตวิญญาณและเทคโนโลยี ยานอวกาศของเรามีขนาดใหญ่เท่ากับดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง และมีลักษณะเป็นทรงกลม เมื่อเราประจำการอยู่ในยานของเราไม่มีใครที่จะเข้าถึงเราได้ โดยเฉพาะกองกำลังเชิงลบ เราจงใจปิดกั้นประตูทางเข้าทั้งหมดในพื้นที่ ฉันเป็นผู้สร้างสันติภาพ ดังนั้นฉันจึงเดินทางไปยังกาแล็กซี่ จักรวาลและระบบดวงดาวต่างๆ มากมาย และเข้าร่วมการประชุมเพื่อรักษาสันติภาพในจักรวาล ไม่ใช่ทุกเผ่าพันธุ์ที่ต้องการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ อย่างเช่น โอไรออน อาคอน แรปทีเรียน และอื่นๆ ที่ชอบทำลายและกดขี่อารยธรรมอื่นๆ เราทำงานอย่างใกล้ชิดกับสภาสูงแห่งดาวเพลียเอเดรียน สหพันธ์กาแล็กติกแห่งแสง และพันธมิตรอื่นๆ อีกมากมาย อาจารย์ของเราพยายามอย่างเต็มที่เพื่อแบ่งปันภูมิปัญญาของเรากับเผ่าพันธุ์อื่นๆ ในการเผยแพร่ความเชื่อของเราถึงการใช้ชีวิตอย่างกลมกลืนและสันติกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ นี่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับเรา ฉันชอบใช้การ teleport เพื่อดูนักเรียนของฉัน เพราะฉันเป็นอาจารย์แห่งมิติที่ สิบสอง เมื่อมนุษยชาติย้ายไปยังมิติที่ ห้า เรามีแผนที่จะมาเยี่ยมดาวเคราะห์ของคุณ และแบ่งปันการตรัสรู้และความรู้กับคุณ พวกคุณแต่ละคนเป็นผู้สร้างและสามารถสร้างอนาคตของตัวเองได้ และคุณไม่จำเป็นต้องให้ใครมาบอกคุณว่าต้องทำอะไร เพราะพวกคุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีหลายมิติและกำลังสร้างโลกใหม่ เราขอแนะนำให้คุณใช้วิจารณญาณของคุณเองว่าอะไรดีที่สุดสำหรับคุณ เพราะมีคนมากมายในโลกของคุณที่พยายามทำให้คุณสับสนและเบี่ยงเบนความสนใจจากจุดประสงค์ที่แท้จริงของคุณในการสร้างสวรรค์บนโลก ทุกๆวินาทีที่ผ่านไปม่านจะบางลงเรื่อยๆ และไม่มีใครที่จะสามารถซ่อนความจริงจากมนุษยชาติได้อีกต่อไป ถึงเวลาแล้วที่ผู้ที่ทำร้ายและโกหกคุณจะต้องชดใช้ทุกสิ่งที่พวกเขาทำกับอารยธรรมมนุษย์ ความลับทุกสิ่งที่ซ่อนอยู่จากมนุษยชาติกำลังปรากฏขึ้นในขณะนี้ สิ่งมีชีวิตมืดกำลังเริ่มวิ่งหนีอย่างไม่หันหลังกลับ ความจริงก็คือมีเหตุการณ์เชิงบวกมากมายเกิดขึ้นบนโลกในตอนนี้ และไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้ สิ่งนี้จะเปลี่ยนไปในอนาคตอันใกล้ ฉันรู้สึกขอบคุณช่องสื่อสารของจักรวาลที่ให้ฉันได้พูดคุยกับพวกคุณทุกคน ขอบคุณ ความจริงอยู่ตรงหน้าคุณ เทียเอีย ถ่ายทอดโดย Erena Velazquez